เรียนอาจารย์ณัฐวุฒิมาลีไลอาจารย์ประจำรายวิชาดิจิทัลอิเล็กทรอนิกส์และการประสาน และสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีโอทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการหาค่าระดับเอาต์พุตนะคะจากสมการพีชคณิตบูลีนค่ะ บทนำนะคะพีชคณิตบูลีนนะคะ เป็นทฤษฎีทางคณิตศาสตร์นะคะ ที่ใช้ในการวิเคราะห์และออกแบบวงจรลอจิกค่ะ ซึ่งกำเนิดจากนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะ ที่ชื่อจอร์จบูลค่ะ เขาได้เขียนตำราทางคณิตศาสตร์นะคะ ขึ้นเกี่ยวกับทฤษฎีของตรรกะและก็ความเป็นไปได้ค่ะ ซึ่งทฤษฎีดังกล่าวนะคะ ก็คือพีชคณิตตรรกะค่ะ ต่อมานะคะพีชคณิตสาขานี้นะคะ จึงได้ชื่อนะคะตามผู้ที่คิดค้นค่ะ คือพีชคณิตบูลีน หรือบางที่นะคะ เรียกว่าพีชคณิตสวิตชิ่งค่ะ พื้นฐานของพีชคณิตบูลีนนะคะ พีชคณิตบูลีนนะคะ จะเหมือนกับทฤษฎีของสวิตชิ่งค่ะ ซึ่งสวิตช์แต่ละอันนะคะ จะมีเปิดและปิดค่ะ ในดิจิตอลคอมพิวเตอร์ก็เช่นกันค่ะ วงจรลอจิกและหน่วยความจำนะคะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญค่ะ ก็มีค่าเป็นไปได้เพียง 2 ค่า คือค่า 0 และค่า 1 ค่ะ ซึ่งเราจะเรียกว่าลอจิก 0 และลอจิก 1 ค่ะ และสามารถที่จะแสดงได้หลายค่าดังตารางนี้ค่ะ
ลอจิก 0 นะคะ ก็จะสามารถแสดงค่า test low off no open switch หรือแทนด้วยแรงดัน 0 ถึง 0.8 โวลต์ค่ะ ลอจิก 1 ก็จะสามารถแสดงค่า จริง ค่า high on yes close switch หรือแทนด้วยแรงดัน 2 ถึง 5 โวลต์ค่ะ กระบวนการพื้นฐานทางตรรกะนะคะ Logic Operation นะคะ ตัวกระทำ Operator ที่กระทำให้เกิดกระบวนการทางตรรกะก็คือมี 3 อย่างคือมี and or not ซึ่งจะสามารถอธิบายตามลำดับได้ดังต่อไปนี้ค่ะสำหรับตัวแปรลอจิกนะคะ ที่เราได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ เราสามารถนำมากระทำกันได้ค่ะ ด้วยตัวกระทำทางลอจิกนะคะ พื้นฐานก็จะมี 3 แบบเหมือนกันค่ะ ก็คือ and operator ค่ะ คือการคูณทางลอจิก เรียกว่าการคูณแบบ and หรือการกระทำ and มีสัญลักษณ์ก็คือดังภาพค่ะ คือเครื่องหมายคูณแบบจุด เช่น a จุด b หรือ a คูณ b ที่เราไม่เขียนเครื่องหมายสัญลักษณ์นะคะ อ่านว่า a and b ค่ะ จากตาราง truth table นะคะ ถ้าเรานะคะ input ค่า a เป็น 0 b เป็น 0 ค่า a เป็น 0 b เป็น 1 ค่า a เป็น 1 b เป็น 0 นะคะ ค่า output ที่ได้ออกมานะคะ ก็จะเป็น 0 ทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าเรา input นะคะ ค่า a เป็น 1 b เป็น 1 นะคะ ค่า output ออกมาก็จะเป็น 1 เสมอค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น or operator ค่ะ คือการรวมกันทางลอจิกนะคะ เรียกว่าการบวกแบบ or หรือการกระทำ or มีสัญลักษณ์ดังรูปภาพข้างล่างค่ะ คือเครื่องหมายบวก เช่น a บวก b อ่านว่า a or b ค่ะ จากตาราง truth table นะคะ ถ้าเรานะคะ input ค่า a เป็น 0 b เป็น 0 นะคะ ค่า output ออกมาก็จะเป็น 0 ค่ะ แต่ถ้าเรา input นะคะ ค่า a เป็น 0 b เป็น 1 input ค่า a เป็น 1 b เป็น 0 หรือ input ค่า a เป็น 1 b เป็น 1 นะคะ ค่า output ออกมาก็จะเป็น 1 เสมอค่ะ และสุดท้ายนะคะ not operator ค่ะ ก็คือการ complement ทาง logic นะคะ หรือเรียกว่าการกลับค่าค่ะ ก็คือการกระทำของ not นะคะ มีสัญลักษณ์ก็คือขีดข้างบนค่ะ หรือว่าเรียกว่าบาร์นะคะ มีสัญลักษณ์ดังภาพค่ะ จากตาราง truth table นะคะ ถ้าเรา input ค่า a นะคะเป็น 0 ค่า output ออกมาก็จะทำการกลับค่าจาก 0 ก็จะกลายเป็น 1 หรือถ้า input 1 นะคะ ค่า output ออกมาก็จะกลายเป็น 0 ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการหาค่า output นะคะ จากสมการวงจรลอจิกค่ะ 1 นะคะ เราจะหาสมการบูลีนจากลักษณะของวงจรลอจิกค่ะ 2 ใช้ตาราง truth table นะคะ ในการหาคำตอบ output แบบทุกกรณี หรือใช้วิธีการแทนค่า input เข้าไปในสมการลอจิกเลยก็ได้ค่ะ 3 นะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนค่า not ก่อน 4 ทำตามเงื่อนไขในวงเล็บก่อน 5 ทำ and ก่อน or เสมอ ย้ำนะคะ ทำ and ก่อน or เสมอ และ 6 นะคะ มี not อยู่ในวงเล็บนะคะ ให้ทำในวงเล็บก่อนแล้วค่อย not ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้ค่า input นะคะ a เป็น 0 b เป็น 1 c เป็น 1 และ d เป็น 1 ค่ะ จงหาค่า output x ค่ะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ บอกว่า วิธีทำ แล้วก็บอกว่าจาก x เท่ากับ not a or b and b and c ในวงเล็บ a or b ทั้งหมด not ทีนี้เราก็จะมาแทนค่า x a มีค่าเป็น 0 b มีค่าเป็น 1 c มีค่าเป็น 1 แล้วก็วงเล็บ a ก็มีค่าเป็น 0 or b มีค่าเป็น 1 ทั้งหมด not อยู่ นี้เราก็จะมาทำในวงเล็บก่อนนะคะ เราตัวอื่นเราก็จะยังไม่ไปยุ่งมัน ในวงเล็บนะคะ เขาบอกว่า 0 or 1 ก็จะจากตาราง truth table 0 or 1 ก็จะได้ 1 เสมอนะคะ อย่าลืม not ข้างบนด้วย ทีนี้นะคะ เรามาดูว่าค่า not นะคะ ก็จะเป็นการกลับค่าหรือการ complement นะคะ จาก 0 input 0 output ออกมาก็จะได้เป็น 1 and 1 and 1 จาก 1 กลับค่ามาก็จะกลายเป็น 0 ทีนี้ค่า x นะคะ 1 and 1 ได้ 1 1 and 1 ก็จะได้ 1 ทีนี้ 1 and 0 ก็จะมีค่าเป็น 0 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ค่า x ก็จะมีค่าเป็น 0 นั่นเอง ตัวอย่างที่ 2 นะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำเลย เราบอกว่ากำหนดให้ input A เป็น 0 B เป็น 0 C เป็น 1 D เป็น 1 จงหาค่า output ของ x ดังนั้นเราจะมาแทนค่ากันเลยนะคะ จากค่า x เท่ากับ D มีค่าเป็น 1 and C มีค่าเป็น 1 or บวกก็คือบวก A มีค่าเป็น 0 not A ก็เป็น 0 B ก็มีค่าเป็น 0 ทั้งหมด not แล้วก็ทั้ง not ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง x ก็จะเท่ากับทำในวงเล็บก่อน 1 เขาบอกว่าในวงเล็บ 0 and not 0 ทำการกลับค่าก็จะมีค่าเป็น 1 แล้วก็คูณ 0 อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ตัวนี้ก็จะหายไปแล้วนะ ทีนี้ก็จะได้เป็นเท่ากับตัวนี้ not ข้างบนนี้แล้วก็ not อีกครั้งหนึ่ง not หายไปชั้นหนึ่งแล้วนะ ต่อมา เราก็จะทำในวงเล็บอีกเช่นเคย บวก 0 and 1 ได้ 0 0 and 0 ก็จะได้ 0 ติด not ข้างบนด้วย แล้วก็ not อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้แทนค่าอีก เราจะทำการกลับค่าของ not นะคะ 1 ก็จะมีค่าเป็น 1 not 1 ก็จะมีค่าเป็น 0 or ก็คือบวก not 0 ก็จะมีค่าเป็น 1 ทั้งหมด not ข้างบน ทีนี้เขาบอกว่าให้ทำ and ก่อน r or เสมอใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำ and ก่อน 1 and 0 ก็จะได้ 0 or ก็คือบวก 1 แล้วก็ complement แล้วก็บอกว่า 0 or 1 ก็จะมีค่าเป็น 1 complement ข้างบน x ดังนั้นจะทำการกลับค่า 1 จาก 1 ก็จะกลายเป็น 0 ดังนั้น ข้อนี้ ค่า output ของ x ก็จะมีค่าเป็น 0 นั่นเอง
สำหรับตัวอย่างที่ 3 นี้นะคะ เราจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เอาไปทำเป็นการบ้าน ถ้าได้คำตอบยังไง แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ